ก็เจริญในธรรม อีกครั้งหนึ่งกับทุกๆคนเนาะ วันนี้ก็มาได้เจอกัน วันนี้ก็จะมีพระสูตรมาฝาก วันนี้จะ แสดงพระสูตรเรื่อง โทษแห่งโลภะโทสะโมหะ ก็พอจะคุ้นๆกันเนาะตอนนี้เราจะมาดูความหมายกันว่า เป็นยังไงพระพุทธเจ้าท่านบอกไว้ยังไงบ้าง ก็เดี๋ยวลองรับฟังกันดูเนาะ เดี๋ยวเราจะอ่านให้ฟัง โลภะ คือ ความติดใจในอารมณ์ นำความชิบหายให้เกิดขึ้น ความโลภ ทำให้ใจกำเริบ ภัยอันน่ากลัว เกิดขึ้นแล้วณภายในใจ จิต สันดาน สัตว์ บุคคล หารู้จักซึ่งภัยนั้นไม่ ขณะที่ความโลภครอบงำจิต สัตว์บุคคล ย่อมไม่รู้จักประโยชน์ ส่วนของตนหรือ ประโยชน์ ผู้อื่น ความโลภครอบงำจิตผู้ใด ในขณะไหน ความมืด ดับปัญญา ย่อมมีในขณะนั้น นี้คือความโลภ ความโกรธคือ สิ่งที่ทำร้ายจิตใจ นำความชิบหายมาให้เกิดขึ้น ด้วยความโกรธ ทำให้ใจกำเริบ ภัยอันน่ากลัวเกิดขึ้นแล้วณภายในจิต สันดาน สัตว์บุคคลหารู้จักซึ่งภัยนั้นไม่ ขณะที่ความโกรธครอบงำจิต สัตว์บุคคล ย่อมไม่รู้จักประโยชน์ส่วนตนหรือประโยชน์ผู้อื่น ขณะที่ความโกรธครอบงำ สัตว์บุคคลนั้นย่อมไม่เห็นธรรม ความโกรธครอบงำ จิตของผู้ใดในขณะนั้น ความมืดคือปัญญา ย่อมดับ ย่อมไม่มี ย่อมดับย่อมมีในขณะนั้น ต่อมาความหลง ความหลงคือ ความไม่รู้ในอริยสัจสี่ นำความชิบหายมาให้ ความไม่รู้อริยสัจสี่ ทำให้ ใจกำเริบ ภัยอันน่ากลัวเกิดขึ้นแล้วณ ภายจิตใจ หรือสันดาน สัตว์บุคคลหารู้จักซึ่งภัยนั้นไม่ ขณะที่ ความไม่รู้อริยสัจสี่ครอบงำบุคคลนั้น ย่อมไม่เห็นธรรม ความไม่รู้อริยสัจสี่ ย่อมครอบงำ ผู้ใด ขณะไหน ความมืดหรือความดับปัญญา ย่อมมีในขณะนั้น ก็จบเนาะ